สวัสดีทุกคนมากมายค่ะ แล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแวร์ไซ และนี่คือห้องเรียนทำขนมออนไลน์กับแวร์ไซเบเกอรี่ อ่ะ พยายามเต็มที่แล้วรี่ได้แค่นี้จริงๆนะคะ ต้องบอกตามตรงว่ามันยังกลับมาไม่เหมือนเดิมเนาะอ่ะสัปดาห์ที่2นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปว่ารี่มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ละกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนไปทำเมนู เค้ก Black Pink เห็นใส่สีดำอย่างนี้ใช่ไหมนี่ แต่ว่าด้านล่างก็คือ ใส่กางเกงสีดำเหมือนกัน แต่ว่าเค้กของเราในคลิปนี้นะคะ เป็นเค้ก Black Pink อ่ะแล้วก็มี Oreo ตอนนี้ที่กำลังฮิตๆเลย Oreo Black Pink เปลือกด้านนอกสีชมพูบ้าง เปลือก ด้านนอกสีดำบ้าง แต่ว่าสลับครีมสอดไส้ข้างในกันน่าจะเห็นกันตั้งแต่ปกคลิปแล้วใช่ปะเอาละค่ะก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแวร์ไซเป็นครั้งแรกนะคะ และถ้าเกิดว่าดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตามแวร์ไซ Baking Studio ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ Energy มันอาจจะยังมาได้ไม่เต็มที่นะคะ ขอเวลาพักฟื้นสำหรับเสียงสักนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเค้ก Blackpink กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะทรายไม่ได้อบตัวเค้กให้ดูนะคะ แต่ว่าส่วนผสมและอัตราส่วนอื่นๆ ทั้งซอสนมเย็นแล้วก็เค้กช็อกโกแลตทรายแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วนั่นก็คือพระเอกของทรายนั่นเองค่ะ คือคุกกี้โอริโอแบล็คพิงค์นะคะ เริ่มต้นนะคะทรายจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่เป็นซอสนมเย็นทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งหมดนะคะจากนั้นเนี่ยนำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆนะ กวนจนส่วนผสมข้นหนืด อารมณ์เหมือนเราทำซอสหน้านิ่มทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพออุ่นๆละกันเพื่อว่าเวลาเราราดซอสเนี่ยเขาจะยังมีความเรียบ สวยงามอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวพิมพ์ที่ทรายใช้ในการทำเค้ก Blackpink นะคะทรายจะใช้เป็นพิมพ์ที่ถอดก้นได้ แล้วก็ทำการสไลด์เนื้อเค้กช็อกโกแลตออกมาทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ จะหุ้มฐานเค้กเนี่ยฐานรองก้นด้วยกระดาษฟอยล์นะคะป้องกันซอสมันไหลออกมาไม่มีอะไรนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เรากวนซอส หน้านิ่มของเราได้ที่แล้วนะคะ พอพักทิ้งไว้ให้พออุ่นๆนะ อย่างที่ทรายบอกแล้วก็ตักราดลงไปชั้นที่ 1 2 และปิดท้ายคลุมทั้งก้อนเค้กค่ะ เสร็จแล้วให้นำไปแช่เย็นนะคะ อาจจะประมาณ 30 นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัว แล้วก็นำออกมาตัดเสิร์ฟแล้วก็ตกแต่งได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราข้ามไปดูขั้นตอนเหล่านี้กันเลยค่ะ สำหรับการตัดเสิร์ฟหรือว่าจะตัดเพื่อวางจำหน่ายเนี่ยนะคะ การตัดเนี่ยใบมีดก็จะต้องคมนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ตัด 1 ครั้งจะต้องใช้กระดาษทิชชู่ซับมันนะคะ เช็ดที่บริเวณ ใบมีดของเราเพื่อความสวยงามของชิ้นเค้กแล้วก็ความคมของชิ้นเค้กนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่มีเศษเค้กมาติดนะคะ เดี๋ยวนี่เห็นเนื้อเค้กแล้วใช่ไหมเอาล่ะค่ะ เดี๋ยวไส้จะห่อเค้กนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยคุกกี้โอริโอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูอินเสิร์ตแล้วก็เจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเค้ก Black Pink ของทรายนะจ๊ะ ซึ่งบอกตามตรงว่าเมนูนี้เนี่ยอาจจะมีหลายๆคนนะคะ เอาไปทำเค้ก เอาไม่ใช่ เอาไปทำเครื่องดื่ม Black Pink ที่อาจจะเป็นกาแฟดำแล้วก็นมเย็น หรือว่าอาจจะเป็นโกโก้แล้วก็นมเย็นใช่ไหมคะ แต่ว่าของทรายเวอร์ชันนี้ก็เป็นเค้ก Black Pink ฉบับโกโก้เย็นกับนมเย็นผสม mix and match กันนั่นเองนะคะ ก็หวังว่า EP หน้าอาจจะเป็น Blackpink ที่มันดีขึ้น อาจจะเป็นกาแฟ Blackpink ก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ติดตามกันไว้ละกันเนาะ ไม่ได้มาชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าเมนูนี้ทรายทำลงที่หน้าร้านของทรายอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพักฟื้นสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเปิดช่องทาง Delivery แน่นอน confirm แน่นอน Energy ก็จะเหมือนเดิมแน่นอน แค่ตอนนี้ขออนุญาต soft เสียงตัวเองสักนิดหนึ่งละกันนะคะ เอาเป็นว่าเสียงที่พูดเนี่ยปกติก็โอเคแล้ว แต่ว่าอาจจะตะเบงได้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันยังเกิดการอักเสบอยู่ ก็ฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมที่จะกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์แชร์ให้ทรายด้วยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามด้วยกับทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ด้วยนะคะ ที่นั่นจะมีการอัปเดตคอร์สเรียน เรื่องราวการทำขนม หรือว่าอาจจะเป็นบทความสั้นให้ทุกคนไว้ติดตามนะคะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของหน้าช็อปของทรายหรือว่าอื่นๆแล้วกันเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน และถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะเรียนทำขนมหรือว่าออเดอร์ขนมโฮมเมดก็ติดต่อที่ LINE แอดด้านล่างเช่นเดิมนะคะ แอดแวร์ไซค่ะ มีแอดด้านหน้าค่ะ แอด WARESSINE นะคะ แวร์ไซจ้า สำหรับ EP นี้กับ Waresine bakery ก็เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.